มัน
คือถ้าตามกติกาเนี่ย
มันต้องนับนะครับ
ต้องนับ
มันต้องนับ
ต้องนับ
เพราะว่าโดนหมัดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนวมเป็นเท้าเป็นก้นหรือสัมผัสพื้นหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็ดุลพินิจของกรรมการไง
อ่าอ่า
เขาจะเปิดช่องไว้อ่านะครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับ ผ่านไปแล้วครับยกสองลุยกันต่อยกสาม เอาครับออกมาต่อยหมัดเลยครับทางด้านของเพชรกาฟิลเมื่อสักครู่ หลุดมา จะตามเข้าไปชาร์จครับโอ้ยโดนศอกครับทางด้านของเพชรกาฟิล
อ่าอย่างนี้สนุกครับคุณนก ก็มาดิครับนี่มาสิจะผ่านรุ่นพี่ง่ายๆได้ยังไงครับไฟที่สิบสาม
อ่า
มันจะต้องเป็นอาถรรพ์ครับทำนองนั้นครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทีมงานจิตเมืองนนท์ครับ พี่สมจิตแว่นแก้วลุ้นระทึกอยู่ที่บ้านที่ค่ายแน่ครับตอนนี้เอา มาให้เสียชื่อนะครับแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่สู้แน
โอ้ย่ อ่าครับเริ่มจะบวกกันแรงๆแล้วครับ ขยับเข้าหาแล้วครับเพชรกาฟิล อืมอ้าวแล้วครับแลกกันหน้าช่างภาพมุมนิ่งกันหน้า กันหน้าเจ้าปั๊บมวยสยามนะครับ มุมนี้
คุณเล็กสายมวยด้วย
อ้าวแลกเลยแลกเลยแลกเลยเอา ไม่ถอยครับต่างคนต่างพยักหน้าครับเพชรกาฟิลบอกมาเลยน้องมาเลยน้องคุณเป๊กกี้
มาไม่กลัวด้วยนะครับดูครับ โอท็อปสายหลุดโดนขวาตรงหืม มาเพชรกาฟิลนี่ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียนะครับแลกเลยนะครับเขาเรียกว่าเสี่ยงศอกสั้นนะครับ สายหลุดอีกโอ้โหโดนแข้งขวาเต็มๆเลยครับโอ้โห
ไปเตะขาหน้านะครับ เตะขาหน้าพอเตะสูงก็หลุดนะครับหลุดก็โดนลงโทษเลยครับ อ้าวเอาคืนครับแม่
มาวันนี้มาเจอกันรุ่นน้องนะครับ โดนหมัดหล่นลงไปแล้วอ้าวโดนซ้ายอีกทีเอาโดน มาจังหวะนี่ช้าไม่ได้นะครับโดนอีกทีครับโอท็อปนี่อาวุธไวกว่าครับ หมดยก
ต่อครับยกที่สี่ครับเขาบอกว่ายกนี้นะสำคัญครับ มันสำคัญยังไงครับโอ้โหเพชรกาฟิล เดินบูเลยครับตอนนี้เอ้าโดนปากศอกคืนมา นี่นะครับเขาบอกว่าโอท็อปนั้นเพลงศอกนี่อันตรายทุกช็อตครับ
มาจังหวะแลกหมัดเลยครับตอนนี้ไม่ใช่หมัดอย่างเดียวศอกโอ้โห แบบเพชรกาฟิลนี่ตั้งศอกครับระวังครับอันตราย แม่ดูตอนนี้โอท็อปนะครับจะเป็นมวยเอกนะครับต้องสู้ให้ได้แบบยิบตานะครับสู้ทุกอาวุธดูจังหวะขวางหน้า แม่เพชรกาฟิลนี่ เตรียมที่จะตัดไม้คมน้ำอย่างเดียวครับจ้องตาเขม็งเลยครับฟันศอกอีกทีหนึ่ง แม่เกมนี่ชนแล้วครับเอาบุกเข้าไป โอท็อปตั้งรับนะครับจังหวะสองเตะซ้ายเข้าไปทิ้ง แม่เกมนี่ระยะประชิดนะครับเพชรกาฟิลตีเข่าขวานะครับบุกเข้าไปนะครับคุณเจชัย
เอาครับสนุกแล้วครับ เดินชนแล้วรุ่นพี่ อาศัยกระดูก อาศัยวงในโอท็อปก็โต้ทุกลูกครับ อ่าครับมองหน้าหาเรื่องนะครับยกสี่จะเข้าโค้งสำคัญแล้ว จริงๆแล้วสำคัญทุกยกเลยครับมวยไทย อ่าครับมัด ไม่ไปสู้ในครับโอท็อป โอ้ยแทงขวาลูกนี้สวยครับ อ่าครับเดินลุยหนักแล้วครับเพชรกาฟิลบีท ตีได้ไหมตีได้ไหม แม่แล้วไม่ไปไหนครับอยู่มุมนี้นะครับมุมช่างภาพนิ่งนี่แล้วคุณพี่
แหมนี่ครับ เป็นประเภทหาเรื่องอยู่แล้วนะครับเพชรกาฟิลครับทำไมหาเรื่องนี้ก็ คงจะสู้จังหวะเหลี่ยมตัวของโอท็อปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นต้องเดินให้เร็วครับเดินให้ถึงตัวครับมีอะไรต้องใส่ให้หมดครับ ใช้ความเก๋าบทความสดเข้าไป โอท็อปขวางหน้าไว้เฮไหมเฮไหมตี แหมกำแพงหน้าดอกนี้นี่เพชรกาฟิลแก้ไม่ตกครับ
มาจังหวะของเพชรกาฟิลครับต้องตัดล่างให้ได้ครับเอาแลกหมัดนะครับอ่ะ แม่พลาดหล่นได้นะครับตั้งศอกไว้ ต้องดูครับแม่ดูเพชรกาฟิลเตะขวานะครับ แต่โอท็อปนี่มีทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับ ออกไปแบบชุดใหญ่หูยดักแทงครับ
โอ้โห แม่ทีต่อทีนี่เห็นนะครับความแข็งแรงลูกกระแทกลูกเสียดสีครับ โอ้โห เพชรกาฟิลก็ออกได้ดีแต่ว่าโอท็อปโดนแล้วไม่สะเทือนนะครับคุณพิเชษ
ดูครับดูครับแต่ว่าเสียงเชียร์ให้กำลังใจเพชรกาฟิล ยังหนาแน่นครับยังหนาแน่นครับ ตามภาษาของมวยรองนะครับ ทำน้อยแต่เฮดังครับ ทำเยอะยิ่งดังกว่าแข้งขวามาโอท็อปบวกหมัดศอกมาแลกกันมาทีต่อทีโดนต่อโดนมันต้องอย่างนี้ครับเพชรกาฟิล แม่นี่ครับไม่เสียชื่อจิตเมืองนนท์ครับบวกมาเอาคืนมาดิมาก็มาดิครับ
โทษน้องแล้วครับ อ่ะลุยกันต่อครับคุณเป๊กกี้
มายกสุดท้ายครับตอนนี้พลังกำปั้นครับ เพชรกาฟิลแมวเก้าชีวิตครับจะกลับมาได้หรือไม่ครับ จังหวะฟันศอก เข้าไปครับจู่โจมฟันศอกขวาอีกทีครับมาหาจุดเปลี่ยนเกมแม่จังหวะที่หล่นไปนี่เอาคืนไม่ได้นะครับแม่ต้องรีบเอาคืนก่อนก่อนที่จะถึงชัยชนะนะครับต้องรีบเอาคืน
อ่ะเสียงดัง อย่างที่คุณพิเชษฐ์เรียนไว้ครับ ท่านรองย่อมจะเยอะกว่าเยอะกว่าท่านต่อเอา อ่ะบวกลบคูณหารดูให้ดีครับ อย่าพลาดอย่าหลวมอย่าเป็น พ่อบุญรัก ต้องจ่ายคืนบ้างอ่ะ แม่แรงขึ้นมาแล้วกับคุณพิเชษฐ์เสียงเฮดังขึ้นมาอีกแล้ว
หนึ่งนาทีของยกสุดท้ายทำดีเลยครับ แม่นี่ครับหนึ่งนาทีแรกนี่ โอ้โหมีหมัดมีแข้งมีเข่าครับโอท็อปยังไม่ได้นะครับยกนี้ แต่ว่าพยายามจะคุมไว้ครับไม่ให้เพชรกาฟิล ถ้าทำได้ต่อเนื่องแบบนี้ มีเฮมีลุ้นแน่นอนครับคุณเป๊กกี้
มานาทีแรกผ่านไปนะครับดูครับนาทีที่สอง ต้องตามติดกว่านี้นะครับเพชรกาฟิลเข้าไปจับได้ตีเข่าขวาครับกระชากมาครับตีเข่าขวาอีกทีตีเข่าขวานะครับล็อกมาขาไปขาไปกับตีเข่าขวานะครับแม่กองเชียร์กันเร่งเร้าเหลือเกินครับ
ได้ลุ้นได้เฮได้บิดครับ เสียงเชียร์ได้อาวุธก็ต้องมีด้วยนะครับ อ่าครับเดินอีกครับทางด้านของเพชรกาฟิล สายสาดเข้าไป ตั้งกำแพงนะเดินให้สุด เดินให้สุด โอ้มีโต้เหมือนกันครับเอาแล้วครับ นับถอยหลังไม่พร้อมพร้อมกันแล้วครับ เหลืออีกห้าวินาที ต่างคนต่างพอใจแล้ว โอ้โห ไปสุดท้ายจีรศิลป์ ไปฝั่งแดงครับแม่ไม่ผ่านนะครับทางด้านของ เพชรกาฟิลครับไม่ผ่านนะครับ ได้รับการชูมือเรียบร้อยครับทางด้านของโอท็อป เอนนี่มวยไทยครับ